สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ชั้นเรียนนะครับ รายวิชาภาษาไทยนะครับ รหัสวิชาท23101นะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้นะครับครูจะมาสอนนะครับ เรื่องมองโฆษณาอย่างวรรณกรรม ครูผู้สอนนะครับ ครูณัฐวิโรจน์ พิมพ์วงศ์สัตย์นะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยครับผม พร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ เปิดเรื่องนะครับ
หนูอยากได้พ่อที่ดีกว่านี้
ด้วยภาพยนตร์โฆษณาปี 2554 นะครับ จาก ไทยประกันชีวิตนะครับ
พ่อ ที่ไม่เป็นใบ้
ชื่อนี้คุณมั่นใจ Silence of Love นะครับ หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือความเงียบ ของความรักนั่นเอง พร้อมแล้ว
พ่อที่เหมือนคนอื่น
ไปรับชม รับฟังด้วยความตั้งใจเลย และครูจะให้พวกเรา พูดถึงสิ่งที่พวกเราได้จาก คลิปวิดีโอนี้นะครับ พร้อมแล้ว เชิญครับ
พ่อที่ได้ยิน ในสิ่งที่หนูอยากบอก พ่อที่พูดได้ แล้วก็เข้าใจหนูได้
อย่าให้ลูกเป็นอะไรนะคะหมอ
อย่าให้ลูกเป็นอะไรนะคะหมอ
บางที อาจจะไม่มีพ่อที่ดีที่สุด แต่มีพ่อที่รักคุณมากที่สุด ดูแลคนที่ดูแลคุณ
ไทยประกันชีวิต
จบไปนะครับสำหรับ ภาพยนตร์โฆษณาที่ถือว่า ดีมากๆ นักเรียนนะครับได้รับอะไรจากวิดีโอคลิป ที่รับชมไปแล้วนั้น ให้พวกเรานะครับ ตอบใส่สมุดมานะครับ คนละ 5 ข้อนะครับ โดยเรียงลำดับข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 และข้อ 5 นะครับ คำว่าได้รับอะไรจากวิดีโอคลิปนี้นะครับก็เช่น ได้รับ อารมณ์ ความรู้สึก น้อยใจ เศร้าใจ อารมณ์ดีใจ การมีความสุข ทุกๆคนนะครับสามารถที่จะ กลั่นกรองนะครับ ถ่ายทอดผ่านตัวอักษรนะครับ ลงมาใน 5 ข้อนี้ได้นะครับ ให้พวกเรานะครับตั้งใจนะครับ เขียนออกมาให้ดีนะครับ มอบหมายนะครับภาระงานนะครับ ให้นักเรียนนะครับอ่านเนื้อหา หน้าที่ 12 ถึง 14 นะครับ โดยใช้เวลาในการอ่าน 10 นาทีโดยประมาณนะครับ เนื้อหาในที่นี้นะครับ ก็จะมี คำสั่งนะครับกำกับ ว่า เมื่อพวกเราอ่านเนื้อหาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนสรุปข้อคิดที่ได้ลงในสมุด โดยห้ามลอกจากข้อคิด ที่บทเรียนได้สรุปไปแล้วนั่นเอง เพื่อให้นักเรียนได้คิดขึ้นมาใหม่ ได้พัฒนาความคิดในรูปแบบของตัวนักเรียนเองนะครับ สำหรับครูนะครับ ในวันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ในคาบหน้าคลิปหน้านะครับ เราค่อยมาติดตามกันใหม่ ให้พวกเราตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายนะครับ ก่อนจะออกจากบ้านนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ให้สวมแมสให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ หรือสบู่นะครับ พยายามล้างบ่อยๆ แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อที่เราจะได้ห่างไกลจากโควิด -19 ในครั้งนี้นะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม